ฮัลโหลฮัลโหล
อยู่พี่
เฮ้ยกูกรครับได้ข่าวว่าตอนนี้กูกรอยู่ที่
ฮัลโหลเซ
ประเทศอะไรนะฮะกูกรครับเดี๋ยวกูกรอยู่ที่ประเทศอะไรครับกู
Hello, hello.
อ่า
กร
And now I am in England ผมอยู่ที่อังกฤษครับพี่
โอ้อยู่ประเทศอังกฤษเอาเพื่อนมาคุยกับพี่หน่อยได้ไหมมีไหมมีเขาเรียกว่ามีเพื่อนไหมมี buddy
ผมอยู่อังกฤษครับ ใช่ครับ ได้ครับเพื่อนมาเลยครับ มาพี่อามาแล้วมาแล้วมาแล้วบัดนี้มา
มีไหม
come here come here โอเค
Okay.
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
ฮัลโหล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 
Hello, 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 hello.
Good morning.
Yeah. Good morning.
Yeah, can you speak Thai? พูดไทยได้ไหม
พุชากาพ่อมึงอีก
Why? No, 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 no.
โอเคไหม พี่รอบเดียวได้ไหม
You can. พอละ bye bye, thank you, thank you, thank you, very good to number one.
Hello. I suck.
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแถมทำไม เนี่ยกูก่อนมึงก็ไปสอนมาพูดงี้มันลงมาจากเครื่องบินแล้วมันกระโดดกระทืบนะบอกให้